สวัสดีครับ ผมศุภณัฐ รักษา
ผมนายเชียวศรีโมนีครับ
ผมนาย ผมนายศุภณัฐ สุจิตครับ วันนี้เราจะมาต่อวงจรควบคุมกระบอกสูบและมอเตอร์ไฮดรอลิกครับ เริ่มต้นจากครับเราจะต้องไปเช็คน้ำมันกันก่อนครับ
ครับ เช็คน้ำมันด้านล่าง
ได้ครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอเหมาะพอใช้ครับ
ต่อไป
ต่อไปต่อวงจรเช็คต้นกำลังกันก่อนนะครับ
ล่าง
ต้องเช็คสายทุกครั้งนะครับ นี่ครับมาเข้าที่
เกจวัดครับเกจวัด
เกจวัดแรงดันครับ
ครับ ต่อกันแล้วครับทีนี้
แล้วก็สายนี้ครับ
ครับต่อจากจุดทีนะครับ
นี่ครับต่อไปนะครับ
เข้าจุดกระจายน้ำมัน
ครับต่อไปครับปรับแรงดันให้ได้ 30.6 บาร์
ครับโอเคครับปรับแรงดันไปกันเลย
อันนี้เราปรับไปแล้วนะครับ
นี่ครับ 30.6
ไม่ถึงครับ
ประมาณนั้นแหละครับ
เครื่องครับ
ต่อไปนะครับ
จากนั้นก็มาต่อกระบอกสูบไฮดรอลิกครับ
ทำมังตะนง
ไม่น้องปีพรุ่งนี้เนาะ
นี่ครับต่อจาก
เกจวัดครับ
เกจกระจายน้ำ
วัดความดัน
เกจวัดแรงดันครับ
ต่อจากจุดกระจายน้ำมันครับจุดกระจายน้ำมันตรงนี้ครับเข้าด้านหน้ากระบอกสูบครับเสร็จแล้วเปิดเครื่องนะครับ
เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดเครื่องกันนะครับ
กระบอกสูบเคลื่อนที่ออกครับ
เคลื่อนที่ไปด้านหน้าครับครับ
ปิดเครื่องครับ
ปิดก่อน
ต่อไปเราจะเอา
กระบอกสูบ
กระบอกสูบกลับครับ
ครับ
เราก็กลับสายนะครับ
กลับสาย
กลับกันนะครับ
แล้วก็เปิดเครื่องนะครับ
นี่ครับกระบอกสูบจะเข้า
ตำแหน่งเดิมนะครับ
ตำแหน่งเดิมครับ
วงจรนี่
นำเกจต่อด้านนี้นะครับ
นะครับ
ตอนนี้เอาไป
แล้วก็เราจะใช้เกจลงไปอีกครับ แล้วก็เปิดเครื่องแล้วก็เปิดเครื่องเลยครับ
แรงดันตรงนี้มากกว่าเกจแรกนะครับ
เกจแรกที่จ่ายมา
ต่อไปนะครับ
ครับ จากนั้นให้กระบอกสูบกลับมาอยู่ในตำแหน่งเดิมอีกครั้งครับ
ต่อไปเอากระบอกสูบเคลื่อนที่กลับ
ร้อนไว้นะ
1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 3 นะ
นี่ครับกระบอกสูบเข้าสนิทแล้วครับ
ต่อไปนะครับ
ต่อไปจะเป็นมอเตอร์ไฮดรอลิกครับ
ไฮดรอลิกครับ
อุปกรณ์มา
ใช้มาเลย
โอ้ เนี่ย
นี่ครับ
นี่ครับ
เอา
เสียบจิ๊กลงไปเลยครับ
ครับ
ถือว่านับเวลาครับ นับรอบทีนี้
นี่จะเป็นการหมุนทวนเข็มนาฬิกาครับ
ใช่ครับนี่ครับ จากนั้นก็เปิดเครื่อง
นับ นะนาที น้ำมัน อย่าไม่เปรี้ยวไม่
รอบ
เกมก็ตีน้ำมันยังเม็ดเดียว ได้
9
ใต้อย่าบอก เก็ตเร็วเก็ตเร็ว
ได้แล้วครับ
ยังอาวี เอาปิดเลยเสร็จแล้วปิดเครื่องนะครับ ได้กี่รอบ
ได้ประมาณ170รอบครับ นะครับไป
ต่อไปสลับสายมันหยุดนิ่งครับ
ต่อไปก็ สายเลยครับ
นี่นะครับต่อไปที่จุดเกจวัดนะครับ
นี่ครับ
เอาเปิดเครื่องครับ
เปิดเครื่อง
มอเตอร์จะไม่หมุนนะครับ
ประมาณครับเพราะว่ามันเข้าไปดันเท่ากันครับ มันเข้าไปดันเท่ากัน
ครับแล้วก็ปิดเครื่องครับ
ไม่หมุนครับ
แล้วก็จบการเพียงเท่านี้ครับครับ